เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Shockwave นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม blox fruits นะครับผมในอัปเดตที่ สิบห้า แล้วนะครับผมซึ่งในวันนี้นั้นผมจะพาทุกคนนะครับผมไปทำวิธีการไปโลกสามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมขั้นแรกนะครับผมหลังจากที่เราเอ่อ เวลเอ่อหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วผมผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะไปโลกสามได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมเวลตันแล้วไง ก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมให้มาที่โคลอสเซียมนะฮะ ฟับเรามาคุยกับเอ่อคิงคิงเรดเฮดนะครับผมอ่า ฟับคุยคุยจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้วาร์ปมาที่นี่นะครับ โอเคฮะมาสู้กับ ไอ พี Indra นะครับผมมามาจัดมานี่เลย ตอนผมไปดูวิธีทำมานี่ผมโคตรชอบ cutscene ตอนที่แบบ ยังไงอ่ะคือเกมเนี่ยมันมี cutscene แล้วนะครับผม โคตรเฟี้ยว อ๋อนี่ไงจบแล้วนี่ไงมาแล้วครับผม เฮ้ยอย่างเท่ โอเค ฟึบ ชึบ ฮึบ ฟันฟัน ชึบโอ้โหเตะ จากนั้นเนี่ยผมชอบมากเลยนะคือเกมนี้มันมี cutscene แล้วเท่าที่ผมเห็นใน Discord มาเหมือนว่าเวลาแบบฆ่าคนได้มันจะมี cutscene สำหรับฆ่าด้วยนะครับผมอย่างเฟี้ยวเลย ตอนนี้แบบคนเข้ามาเล่นสองแสนกว่าคนเลยนะครับผมที่ผมเห็นตอนจะเข้ามาเนี่ย โอ้โอ้ เรดเฮดเรดเฮดโดน จากนั้น ปิดฉากเหรอ ปิดฉากอือ โอ้ skill อย่างเฟี้ยว ล้มแล้วจังหวะนี้ โอ้เพลงแบบสุดจังสุดจริงกระทิงแดง โอเคต่อยต่อยจนสลบแล้วก็วาร์ปหนี โอเค ไปไหนล่ะนี่ ต่อไปนะผมให้เราไปคุยกับเอ่อ กัปตันเอ่อที่กรีนโซนนะครับผมไปไปกันครับผม ไปไปแบบรวดเร็วนะฮะ มันจะอยู่ที่ท่าเรือนะครับผมกัปตันคนนี้นะครับผม โอเคผมมาสอนแบบรวดเร็วมากเลยเนี่ย เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผม วิธีการไปโลกสามนี่มันค่อนข้างที่จะง่ายมากเดี๋ยวสิริขึ้นเฉยเลยผมเปิดโทรศัพท์ไว้
ฉันทำเต็มที่แล้วเป็นเพราะว่าเน็ตช้า
<laughs> อะไรวะเนี่ย <coughs> เนี่ยผมมาคุยกับกัปตันคนนี้นะครับผมกด talk ไปเลย yes sir โอเค teleport ไปแล้วนะครับ เย้ย โอ้ นี่ไงมาโลกใหม่แล้วโอ เคโอโหลดโหลดช้านะครับผมอ่ากดเข้าไปเลย โอ้ โว้นี่มันเกาะอะไรวะ ก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับผมไปฟาร์มกันให้สนุกนะครับผมอ๋อก็เพิ่งอัปเดตมาในวันนี้เลยนะครับผมผมจะลงคลิปในวันนี้นั่นแหละเดี๋ยวจะรีบรีบลงดีกว่านะครับผมรีบตัดรีบลงโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ